ถ้าเลี้ยวขวานะครับจะไปอำเภอน้ำพองนะครับ ไปอำเภอกระนวนก็ได้ หรือจะไปพระธาตุขามแก่นก็ได้ครับ หรือจะไปหมู่บ้านงูจงอางก็ได้ครับเลี้ยวซ้ายได้ครับ ถ้าตรงไปก็จะไปพุ่นแหละครับ ไปอำเภอเชียงยืนอำเภอยางตลาด ไปจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหาร หรือเลี้ยวขวาไปทางสารคามก็ได้ครับ ซุมื้อนี้ถนนมันเชื่อมกันเอาไฟเขียวแล้วครับ ไฟเขียวแล้วออกไปอันบริเวณนี้นะครับ ไฟแดงนี่คือบริเวณบ้านพรมนิมิตรนะครับ บ้านพรมนิมิตรนะครับตำบลโคกศรีอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ บริเวณซ้ายมือก็จะเป็นมีหม่องขายกุ้งนะครับ ราคาถูกๆครับ200กว่าบาทนะครับผมเคยแวะเบิ่งอยู่ครับ เป็นกุ้งก้ามกรามกุ้งแม่น้ำ250 บาทครับ ตัวใหญ่แน่ก็300กว่าบาทนี่ครับ บริเวณนี้เด้อบ้านโพนนิมิตรขายกุ้งครับ นี่ขายกุ้งเอาพี่น้องอยากได้มาเลย แล้วก็สิมีห้วยนะครับหนึ่งห้วยถ้าจำบ่ผิดเป็นห้วยดินสอบ่ครับนี่ จะมีสะพานข้ามอันนี้คือเป็นห้วยที่แบ่งเขตแดนระหว่างจังหวัดขอนแก่นกับจังหวัดมหาสารคามนะครับข้ามมานี่จะเป็นตำบลกูทองนะครับตำบลกูทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ จังหวัดขอนแก่นหมดเลยครับ อันนี้เป็นเขตจังหวัดมหาสารคามนะครับบาดนี้ข้ามสะพานห้วยน้อยๆเมื่อกี้นี่ครับนะครับ มานี่ก็จะเห็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารกูทองนี่ซ้ายมือเป็นสาขาใหม่คนหลายหลายครับ แล้วก็สิมีกูทองด้านขวามือนะครับ เป็นร้านเก่าเพิ่นก็ยังมีคนมากินคือเก่าครับเพราะมันเป็นอาหารแซ่บแต่ก่อนผมขี่ไปมาว่าขนมจีนกูทองนะครับ ตั้งอยู่บ้านกูทองนะครับตำบลกูทองอำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ จังหวัดมหาสารคามแย่ขึ้นมาเลยครับขันระหว่างขอนแก่นกับกาฬสินธุ์นี่ แหลมขึ้นมาเชียงยืนพุ่นละครับ ไปทางชื่นชมไปจดกับอำเภอห้วยเม็กพุ่นละสารคามเฮาก็ได้นะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ นี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 นะครับ ซึ่งเริ่มต้นจากสะพานมิตรภาพไทยลาว มันไม่ใช่ครับ สะพานมิตรภาพไทยพม่า อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ มาผ่าน อำเภอ ของสุโขทัยเขาพิษณุโลกนะครับผ่านอำเภอเพชรบูรณ์ข้ามเทือกเขาเพชรบูรณ์มาขอนแก่น ขอนแก่นมากาฬสินธุ์ไปสิ้นสุดอยู่พุ่นแหละครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เอิ่นว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ ยาว771กิโลเมตรนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผ่านจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามอำเภอเชียงยืน แล้วที่เข้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้นะครับวันที่30กรกฎาคม2567นะครับ ผมพาพี่น้อง เบิ่ง รีวิวเบิ่งนะครับ เอา สองข้างทางก็ที่มีนะครับโรงน้ำแข็งนะครับโรงน้ำแข็งหลาย นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศร้อนนะครับ พี่น้องชอบกินแนวเย็นๆนะครับคือน้ำแข็งเพราะนั้นโรงน้ำแข็งก็สิหลายครับ ขายดีนะครับยามมื้อเช้ามื้อแลงก็เห็นรถน้ำแข็งแล่นตลอดนะครับ ยังเป็นตำบลกู่ทองนะครับตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ บริษัทขายรถบ่ครับบริษัทขายรถฮีโน่ อยากได้ แนวใหญ่ๆให้มาบริษัทฮีโน่นะครับ มีหมดอยู่นี่ เอา ทุ่งนาก็เห็นแล้วนะครับบัดนี้ เบิ่งวิวไปเรื่อยๆนะครับเด้อ หมู่บ้านผมก็เว้าบ่ได้ละเอียดปานใดครับเพราะว่าป้ายบ้านบ่ละเอียดครับบางเที่ยก็ บ่มีชื่อบ้านบ่นั่นก็เลยเบิ่ง บ่ได้ชัดปานใดครับ ถ้ามีป้ายติดอยู่ก็พออธิบายพี่น้องได้ว่านี่คือบ้านหยังนะครับบ้านหยังแล้วก็ตำบลหยัง ซุมื้อนี้เพิ่นบ่เขียนนะครับเพิ่นบ่เขียนว่าตำบลอำเภอ ส่วนมากเขียนก็ได้เขียนแต่ชื่อบ้านนะครับ แต่ว่าสมัยเก่านี่เพิ่นสิเขียน โอ้ซ่อมทางนะครับระวังระวังระวังซ่อมทางวางกรวยอยู่ เพิ่นปูถนนใหม่ครับนี่ นะครับกรมทางหลวงเพิ่นลาดยางใหม่บอกว่าง่าย เพราะว่าซุมื้อนี่มันสะดวกสบายครับ มันทันสมัยครับ ใช้ยางบักตอยนี่ลาดบ่พอชั่วโมงแห้งแล้วครับ เรียกว่ายางบักตอยแอดฟันบ่ครับแอดฟัน เทลงเหยียบคราวเดียวแห้งนะครับ บ่คือสมัยโบราณนะครับสมัยโบราณนี่เป็นน้ำเหนียวๆ เทไปนี่นานแห้ง ขี่รถไปนี่ติดรถมาลึ่งทึ่งถืดครับสมัย <laughs> ยางบักตอยสมัยก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ติดครับเดี๋ยวนี้เพิ่นเทลงมันก็เหยียบเหยียบแล้วก็แห้งคราวเดียว นะครับเอาถือว่าพัฒนาขึ้นมาหลายระดับ นะครับแต่ก่อนนี่สิราด น้ำยางบักตอยแล้วๆราดไป โอ้ยเป็นมื้อครับจั่งแห้ง เฮาขี่รถไปก็ติดรถมาลึ่งทึ่งถืดล้างบ่ออก นะครับ เอายังเป็น อำเภอเชียงยืนนะครับเอายังเป็นตำบลกู่ทองอยู่ บ้านแถวนี้นะครับบ้านแถวนี้เพิ่นจะเฮ็ดบ้านนอกดาวเด้อพี่น้องอยากได้นะครับ บ้านที่เพิ่นสร้างเป็นหลังแล้วแล้วเขาเอิ้นบ้านนอกดาวนะค่อยมาบริเวณ นี่แหละครับตำบลกู่ทองอำเภอเชียงยืนนะครับออกจากเชียงยืนมาบ่ไกลนะครับ พี่น้องอยากได้บ้านสำเร็จแล้วนะครับยกไปเป็นหลังเลยเพิ่นไปส่งให้ครับ ซื้อเป็นหลัง เพิ่นก็ยกใส่รถ ไปตั้งให้พี่น้องอยู่บ้านได้เลยครับบ้านนอกดาวนะครับหลายครับบ้านแถวนี้ เห็นเฮ็ดหลายเป็นไม้นะครับเป็นบ้านไม้นะครับ เอาฮอดไสบุบัดนี้ผมก็ได้ลืมละ แต่ว่าก็เป็นเขตอำเภอเชียงยืนนะครับเด้อเขตอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สองข้างทางก็สิเป็นร้านนะครับจำหน่าย อาหารการกิน นะครับจำหน่ายกุ้ง นี่ครับบ้านนอกดาวนะครับเด้อนี่บ้านนอกดาวเฮ็ดขายครับนี่ บ้านนอกดาวอยู่ซ้ายมือขวามือก็มีครับหลังบักใหญ่ก็มี เป็นบ้านทรงไทยก็มีครับ ผมยังคิดอยู่ว่าเพิ่นขนไปได้จั่งใดครับแต่ว่าเห็นเพิ่นขนแล้วนะครับใส่รถหกล้อบักใหญ่ ไปได้ครับหลังบักใหญ่นี่ ยังอยู่ในเขตอำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ อีกบ่กี่กิโลก็จะเป็น อำเภอเชียงยืนแล้วล่ะครับ เพราะว่าห่างจากขอนแก่นบ่ไกลประมาณจัก20กว่ากิโลนะครับ ถนนทางหลวงหมายเลข12ก็ถือว่าเป็นถนนเส้นหนึ่งนะครับที่ แล่นสะดวกไปมาสะดวกเพราะว่าเป็น4เลนนะครับเป็น4เลนแล้วก็ ถนนเรียบครับ บ่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพราะว่ากรมทางหลวงเพิ่นสิคอยดูแลอยู่ประจำถ้าถนนแตกถนนหยังเพิ่นสิฟ้าวมาเฮ็ดนะครับ ให้พี่น้องสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ หมู่บ้านก็หลายนะครับเด้อสองข้างทางนี่หลายแต่นะครับแต่ว่า ผมเบิ่งป้ายบ่ทันปานใดครับ บางเที่ยก็บ่มีป้าย นะครับแต่ว่ารู้จักว่าเป็นตำบลกู่ทอง นะครับแล้วก็ เอาเบิ่งไปเรื่อยก่อนครับ ผมกำลังวิ่งจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อจะไป จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเป็นไฟแดงนะครับนี่เด้อ เอาเป็นไฟแดงครับไฟแดงนี่นะครับถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับจะไป อำเภอซำสูงนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับไปออกกระนวนก็ได้ครับ ไปออกอำเภอกระนวนก็ได้ นะครับเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอซำสูงนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงไปก็จะไปอำเภอเชียงยืนนะครับ เข้าไปซ้ายเป็นตำบลเสือเฒ่านะครับตำบลเสือเฒ่า อำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดมหาสารคาม ศาลาพักริมทาง กรมทางหลวงเฮ็ดไว้ให้พักครับ บางคนก็มาขายของใส่เพิ่นบ่ให้ขายเลยครับเด้อน้ำศาลานี่ คันกรมทางหลวงเห็นเพิ่นสิบ่ให้ขายเลยครับขายกาแฟขายหยังอยู่ศาลาเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนพัก คนเซานะครับ เอาเบิ่งไปเรื่อยนะครับเด้อเอา รถบ่หลายบางเที่ย ความง่วงถามหาเลยครับการขับรถก็ได้ นะครับต้องอาศัย แนวหย่ำครับ ส่วนมากผมก็สิแนวหย่ำนะครับบักขามส้มๆนะครับซื้ออยู่ร้านสะดวกซื้อแนวอมแนวหย่ำแนวกิน ขบเคี้ยวนะครับ จะแก้ง่วงได้ดี นะครับ ผมเคยอ่านพ้อนะครับทางญี่ปุ่น นะครับจักแม่นจริงบ่จริงนะครับเคยอ่านพ้อว่า ในการเดินทางขับรถ ถ้ากินเครื่องดื่มชูกำลังหรือกินกาแฟ นะครับมันสิ ช่วยให้แก้ง่วงได้ประมาณจัก 30% นะครับ แล้วก็สิง่วงคือเก่า นะครับแต่ว่าถ้าพี่น้อง เฮ็ดให้ขากรรไกรได้เคลื่อนไหวตลอดนะครับขากรรไกรได้เคลื่อนไหวตลอดเช่น เคี้ยวหมากฝรั่ง หรือ กิน หยังเม็ดถั่วดินหรือหยังก็แก๊บ ทำให้ขากรรไกรได้เคลื่อนไหว จะทำให้เราตื่นตัวถึง 70% นะครับ นะครับดีกว่าไปกินกาแฟเพิ่นว่า นะครับอันนี้ทางเพิ่นว่ามานะครับจักแม่นบ่แม่นแต่ว่าก็คืออยู่ครับเวลาเราเคี้ยวไปมันได้ตื่นตัวอยู่ตลอด ขากรรไกรได้เคลื่อนไหวตลอดตลอดก็บ่ง่วงครับ ถ้ายังง่วงอยู่ก็น้ำเย็นนะครับจิบน้ำเย็น ถ้าบ่ไหวก็จอดพักปั๊มแล้วครับ จอดพักปั๊ม ล้างหน้าล้างตา นะครับ ยังบ่ ซื่นอยู่ก็นอนนะครับจัก10นาที จัก10นาทีนะครับจั่งเดินทางต่อก็ได้นะครับ แก้ปัญหาไปเป็นขั้นเป็นขั้นหลายๆอย่างนะครับเอา เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมแล่นบ่เร็วปานใดครับเอาพาพี่น้องไปเรื่อยเด้อยาวจักหน่อยครับอาจสิได้หลายคลิปสิแบ่งเป็นหลายคลิปเลยครับเพราะว่ามันยาว นะครับนี่ยังบ่ทันถึงอำเภอเชียงยืนนะครับ ที่เข้าอำเภอเชียงยืนแหละครับอีกบ่ไกลนะครับ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆได้ครับเด้อ เอาใกล้จะเข้าแล้วครับเอาด้านขวามือนะครับ เอาด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น โรงเรียนนะครับนี่เด้อโรงเรียน เชียงยืนพิทยาคมนะครับด้านขวามือนี่ นะครับห่างจากตัวอำเภอประมาณจัก2 กิโลนี่แหละครับเอาแสดงว่าใกล้จะฮอดอำเภอแล้ว เห็นโรงเรียนสามัญประจำอำเภอเลยครับโรงเรียน เชียงยืนพิทยาคมนะครับ เชียงยืนชื่นชม แย่ขึ้นมาจาก มหาสารคามจะยาวขึ้นมาทางพี่ละ นะครับ เป็นตำบลเชียงยืนนะครับบัดนี้ที่เขาเชียงยืนเนี่ยใกล้ๆนะครับ ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม นี่ครับเอา เริ่มเห็นบ้านซองแล้วนะครับ แสดงว่าใกล้ โตอำเภอเชียงยืนแล้วครับ เป็นตึกแล้วครับเป็นตึกแล้วร้านขาย มอเตอร์ไซค์นะครับซ้ายมือนี่ อีหงมอเตอร์ อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่ อยู่ติดถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นี่ผ่ากลางไปเลยนะครับ ผ่ากลางตัวอำเภอเชียงยืน แล่นสะดวกสบายครับ รถบ่หลาย นะครับผมก็แล่นเลนซ้ายตลอดนะครับเพราะว่าไปตามกฎ นะครับเลนขวามีไว้ให้แซงนะครับ เลนขวามีไว้ให้แซงเพราะฉะนั้นถ้าแซงแล้วก็ต้องเข้ามาเลนซ้าย นะครับเป็นมารยาทเป็นกติกาไปตามกฎนะครับ แซงขวาตลอดนี่บ่ได้นะครับรถช้า ต้องให้รถเร็วเพิ่นไปก่อนครับ เฮารถช้าต้องอยู่เลนซ้าย เลนขวามีไว้ให้แซง เพิ่นว่านะตามกฎจราจรนะครับ เอา เข้ามา อำเภอเชียงยืนแล้วครับบาดนี้ เชียงยืน ชานอำเภอก็สิเป็นพวกร้าน ขายรถหรือปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นธรรมดา ตัวอำเภอเชียงยืนแหละครับนี่ ตัวอำเภอเชียงยืนเดี๋ยวผมจะออกเลนขวาหน่อยครับเพราะว่าเลนซ้ายเพิ่นจอดรถหลายมันจะเป็นตลาดนะครับนี่ บริเวณนี้ตลาดแล่นเลนซ้ายกันอันตรายครับรถจอด รถพ่อค้าแม่ค้าจอด นะครับผมออกมาขวานะครับ พอออกมาขวามันจะมีไฟแดงนะครับเด้อต้นหน้านี่ไฟแดงอยู่กลางเมือง เชียงยืนนะครับ ไฟแดงนี่ อยู่กลางเมืองเชียงยืนนี่ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับจะไปอำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามนะครับไปอำเภอกระนวนก็ได้ครับ เลี้ยวซ้ายนะครับไปอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นก็ได้ไปอำเภอชื่นชมมหาสารคามก็ได้ ชื่นชมนี่ไปจักหน่อยเลี้ยวขวาครับออกขวาแต่กระนวนก็ตรงไปเลย บาดนี้ถ้าเลี้ยวขวานะครับก็จะไปอำเภอ กันทรวิชัยนะครับ ก็ได้ ไปอำเภอโกสุมก็ได้นะครับ ไปจังหวัดมหาสารคามก็ได้ นะครับเข้าทางมมส.ไปได้หลายทางครับถนน ตรงไปก็ไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอา ผมก็ที่จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ซะก่อนนะครับเด้อเอาจากจังหวัดขอนแก่นมาฮอดอำเภอเชียงยืนผมจะรีวิวจาก อำเภอเชียงยืนไปอำเภอยางตลาดนะครับขอให้พี่น้องรอติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ